รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พ.ศ. 2560 ถึง 2564 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
พลังความเข้มแข็งของสตรีไทยเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน ก็เนื่องจากว่ารัฐบาลได้มองเห็นในสิทธิความเท่าเทียมนะคะ ซึ่งพลังของสตรีมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาประเทศไปได้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะมีสตรีจำนวนไม่น้อยเลย ที่ขาดโอกาสแล้วก็ขาดเงินทุนในการที่จะสร้างรายได้จากการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ดังนั้นทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการที่จะสร้างพลังให้กับสตรีในทุกมิติค่ะ และวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกันค่ะ หัวใจหลักสำคัญในการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คือการมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิต และเปิดโอกาสให้กลุ่มสตรีสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ
ประเทศไทยเรานะครับก็พูดตรงๆก็ง่ายๆเนี่ย ครอบครัวสังคมอยู่ได้เนี่ยนะครับก็มีสุภาพสตรีนะครับหรือว่าผู้หญิงที่เป็นกำลังหลักนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการดูแลครอบครัว อบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับให้ เป็นคนดีเพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยได้จัดงบประมาณจำนวนมากพอสมควรเอามาตั้งเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อที่จะให้สตรีทั้งประเทศนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็เอาเงินทุนนั้นเนี่ยไปใช้ลงทุนทำมาหากินนะครับก็ให้ผู้หญิงของเราเนี่ยนะครับรวมตัวกันอย่างน้อยเนี่ย3คนตั้งเป็นกลุ่มอาชีพที่สนใจได้กลุ่มละ 200,000 บาทเอาไปใช้ทำมาหากินครอบครัวของสตรีไทยเนี่ย จะสามารถ ลืมตาอ้าปากแล้วก็ โดยอาศัยเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ย ได้โดยสะดวกเนี่ยผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณรัฐบาล ที่ได้ ให้ โอกาสกับผู้หญิงไทยเราครับ
เรียกได้ว่าถ้าสตรีได้รับการส่งเสริมศักยภาพและบทบาทของสตรีนะคะ ก็จะทำให้เกิดการยอมรับของสังคมค่ะ แล้วก็จะทำให้สตรีสามารถที่จะสร้างครอบครัว และก็สร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนค่ะ และในครั้งต่อไปนะคะ เราจะพาไปพูดคุยกับสตรีที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการได้รับเงินกู้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ติดตามได้ในครั้งหน้าค่ะ